ท่าเทียบเรือ ปากบารา จังหวัดสตูล วันนี้ก็เป็นครั้งที่ 2 ในรอบปีนี้นะครับ ปี 2567 ทีมเซอร์วิส เปลี่ยนสารกรองน้ำแล้วก็ติดตั้งเครื่องกรองน้ำให้กับโรงแรมรีสอร์ท ตลอดจนที่พักอาศัยของชุมชนแห่งเกาะ Lipe นะครับ ทั้งหมดอยู่ในโครงการที่จะต้องมาเซอร์วิสหรือว่ามาเปลี่ยนสารกรองน้ำ รวมทั้งการติดตั้งเปลี่ยนเครื่องกรองน้ำที่เก่าชำรุดด้วย ทั้งหมดมี 32 รวมโรงแรมรีสอร์ท แล้วก็บ้านพักต่างๆ อยู่ในเกาะ Lipe ก็ถือว่าเป็นทีมเซอร์วิส ดูแลในเรื่องความสะอาดของน้ำในโรงแรมนะครับ บางที่ก็ทำน้ำสะอาดแล้วให้เป็นน้ำดื่มได้ก็มีนะ อันนั้นก็เป็นใช้เครื่องกรอง AO นะครับ มาครั้งนี้ทำอยู่ที่สองโรงแรมก็คือ ไม่ใช่ดิ ทำอยู่ที่สองที่ก็คือเกาะ Lipe และก็เกาะบูหลนนะครับ 2-3 วันนี้ทำที่เกาะ Lipe นะครับ แล้วก็เว้นไปวันหนึ่งก่อนจะเดินทางกลับก็คงไปทำที่เกาะบูหลนอีกทีนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนการนำวัสดุอุปกรณ์สารต่างๆ ลงในเรือขนส่งจะบอกสินค้าก็ได้ ที่จริงก็เป็นเรือประมงนะครับ ที่ใช้บริการในการขนส่งอุปกรณ์นะครับ สารกรองน้ำทั้งหมดนะครับ ทั้งคาร์บอน เรซินนะครับ แล้วก็อีกหลายๆ อย่างในการใช้เปลี่ยนสารกรองน้ำนะฮะ
กว่าจะได้ทองจริงแล้วซื้อทองปลอมมาใส่ทอง
ให้ได้ใส่
ก็ไม่รู้นี่
เออ วางได้มีเบี้ย ให้รวยก่อนค่อยซื้อ
ไม่รวยแล้ว นั่นเลยอะ
รวยแหละ ขยันทำงาน ทำให้ทุกอย่าง
คนทำงานไม่ได้เจอรวย อย่าพูด
ไอ้นู้นเลยให้มีตังค์ได้เก็บแล้วก็ไอ้นู้นอ่ะ ซุ่มซื้อทอง
ตอนนี้ทองแพงมากไม่อยากซื้อไม่อยากซุ่มซื้อเลย 40,000ลืออะ ไอ้ กะขึ้นไม่เอาอะไรแล้วกะขึ้นไม่ให้คนซื้อแล้ว ขายได้กำไรเลยเนี่ยทองอะตอนเนี้ยใครซื้อมาขายได้กำไรเลย
สารกรองน้ำหลักๆเลยที่ใช้
แต่อย่าซื้อนะแต่ขายได้แต่อย่าซื้อ
จะมีอยู่3อย่างนะครับก็มี 1 คาร์บอน 2 แมงกานีส
แถวนั้นหกแล้วบอกพี่
และ3ก็เป็นเรซินนะครับอันนี้
สองสี่หกแล้ว
ใช้เป็นประจำนะครับ ทำให้น้ำใสสะอาด
เดี๋ยว
ไม่มีกลิ่นนะครับ
ห้อง
แล้วก็
มันไล่เจ้า
อันนี้เป็นเรียกว่าน้ำใช้นะครับเป็นน้ำใช้ตาม รีสอร์ทโรงแรม บ้านพักอาศัยต่างๆ
แมงกานิสของเวลา
ก่อนจะลงเรือก็ทำบัญชี ฝากของทั้งหมดที่ฝากไปกับเรือขนส่ง
5 กระสอบ
ก็เป็นเรือตังเกที่ เขานำมาใช้ในการขนส่ง นะครับทั้งสินค้าทั่วๆไปนะครับอุปโภคบริโภคที่จะต้อง นำเข้าไปใช้ในเกาะ Lipe มันต้องผ่าน จากฝั่งทั้งนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น ค่าขนส่งก็ไม่ได้ถูกนะครับ ขี้หมูขี้หมาก็มี 5-6 พันนะครับสำหรับอุปกรณ์ 20-30 รายการนะครับ อันนี้ก็เป็น เจ้าที่ต้องใช้บริการเขาเป็นประจำนะครับ จากนั้นเฉพาะตัวทีมนี่ก็ต้องไปใช้เรือสปีดโบ๊ท หรือว่าเรือเร็วในการ เดินทางเข้าไปในเกาะ ไปรอเรือ บรรทุกสินค้าหรือว่าเรือส่งวัสดุอุปกรณ์ไปถึงก็ ก่อนกันหลายชั่วโมงอยู่ 5-6 ชั่วโมงนะครับ ระหว่างนั้นก็ไปประสานงานกับรีสอร์ทโรงแรมต่างๆเราจะทำ ที่ไหนก่อนนะครับ ก่อนจะเดินทางเตรียมอุปกรณ์จากกรุงเทพ ทางหัวหน้าทีมต้องรู้ข้อมูลแล้วว่าโรงแรมแต่ละโรงแรมนี่ เขามีเครื่องกรองน้ำขนาดกลางขนาดใหญ่ มีกี่ตัว จะต้องใช้อะไรบ้างนี่ก็ต้อง ให้มันตกผลึกลงตัวเรียบร้อยแล้วนะครับค่อยสั่ง สินค้ามาแล้วก็เอามา ใช้เปลี่ยนตามโรงแรมต่างๆจะไม่มีวัสดุอุปกรณ์ สารต่างๆหลงเหลือแม้แต่น้อยนะครับใช้พอดีนะฮะ ครับ เราใช้รถยนต์บรรทุกเดินทาง การเดินทาง 2 วันนะครับ เข้าไปถึงเกาะ ทำอยู่ 3-4 วันก็เดินทางกลับ ก็เป็นลักษณะประมาณแบบนี้นะครับ ในการทำงานนะครับ ผมเองเป็นเพียงผู้ช่วยในการใช้แรงงานเท่านั้นนะครับ ขับรถให้แล้วก็ช่วยจับช่วยโน่นช่วยนี่บางเล็กน้อย เพราะว่าผมไม่ได้เป็นช่างนะครับ มาทีก็ใช้ทีมประมาณ 3-5 คนแล้วแต่นะครับ แล้วแต่ว่าสิ่งที่ต้องมาเปลี่ยนนั้นโรงแรมกี่โรง ขนาดเครื่องกรองน้ำใหญ่เล็กขนาดไหนก็อยู่ที่การจัดคนให้ balance กับงานนะครับ สิ่งที่ต้องประสานงานกับลูกค้าเจ้าของรีสอร์ทโรงแรม ยังต้องประสานงานกับเรือบรรทุกขนส่งวัสดุอุปกรณ์ แล้วก็เรือสปีดโบ๊ทที่ต้องใช้ในการเดินทางเข้าไปที่เกาะ รวมทั้งรถแท็กซี่ 3 มอเตอร์ไซค์พ่วงนะครับ ในการขนย้ายอุปกรณ์ในพื้นที่เกาะ Lipe ต่างๆ ว่าจะไปที่ไหนยังไง เพราะว่าให้แบกเดินคงไม่ไหวนะครับ ก็ไกลอยู่ที่นะครับ เราต้องมีหมดนะครับ อันนี้เป็นสถานที่ศูนย์ซ่อมเรือ ก็ไม่ได้เล็กนะครับ เพราะว่า ในเกาะนั้น ใช้เรือในการคมนาคมในการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นเรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ มันต้องมีสถานที่ในการซ่อมบำรุง อยู่ใน พื้นที่ อันนี้อยู่ในฝั่งนะครับ มาช่วงนี้ก็จะเป็นเข้าสู่ High Season แล้ว หรือว่า ฤดูการท่องเที่ยวนะครับ จะเห็นว่านักท่องเที่ยวกำลัง เดินทางเข้ามา พักผ่อน นะ ก็มีคนเข้าคนออกอยู่ตลอดนะครับ ดูสังเกตจากเรือสปีดโบ๊ทนะครับ สำหรับเรือสปีดโบ๊ทแล้วก็จะสามารถบรรทุกคนได้ 60 ถึง 70-80 คนโดยประมาณนี้ แล้วแต่ขนาด ของตัวเรือแล้วก็ขนาดเครื่องยนต์นะครับ อันนี้อยู่ที่ ท่าเรือนะครับ ท่าเรือ ปากบารานะครับ ก็จะมีคนเดินทาง เข้าคนเดินทางออกนะ 90% จะเป็นนักท่องเที่ยวนะครับ ส่วนอีก 10% นั้นก็จะเป็นคนไปทำงาน หรือว่าผู้ให้บริการอยู่ในเกาะนั่นเองนะครับ ผมมาทุกครั้งผมก็จะทำ คลิปเป็นคอนเทนต์อยู่ตลอดทุกครั้งในการ เดินทางเข้ามาที่ยังเกาะ Lipe แห่งนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ คุณสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีทุกท่าน ประกาศจากบริษัทพลอยสยาม ผู้โดยสารที่จะเดินทางไปยังเกาะ Lipe ถือบัตรเช็คอินสีเขียว บัตรเช็คอินสีเขียว ขอให้ท่านนำสัมภาระไปวางไว้บริเวณท่าเทียบเรือท่าที่ 5 เพื่อให้เจ้าหน้าที่ทำการโหลดกระเป๋าลงเรือ ขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ให้ความร่วมมือ ประกาศจากบริษัทพลอยสยามสีขาว ขอให้ท่านนำสัมภาระไปวางไว้บริเวณท่าเทียบเรือท่าที่ 3 เพื่อให้เจ้าหน้าที่ทำการโหลดกระเป๋าลงเรือ ขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ให้ความร่วมมือ ประกาศจาก
เอาติดมือเดียว เอาติดมือเดียว
เกาะบูหลน อันนี้ก็ขึ้นเรือสปีดโบ๊ทเรียบร้อยนะครับ เดินทาง โดยประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็จะมาถึงเกาะ Lipe นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ เที่ยวที่ผมมานี่เป็นเที่ยว บ่ายๆนะครับก็เลย ไม่เต็มปกติ เต็มทุกที่ ก็เลย มาเข้าเช้ามาก็มีที่ว่างก็เลยสบายๆ ก็จะมาแวะเกาะ บูหลน ส่งผู้โดยสารลงแล้วก็รับผู้โดยสารขึ้น แล้วก็มุ่งหน้า สู่เกาะ Lipe นะครับ
เดียวเลย
จุดขายของเกาะ Lipe ก็คือ หาดทะเลสวยงามนะครับทรายขาวน้ำใสนะครับ ตามรูปเลย ดูตามภาพนี้สุดยอดเลยครับ ถึงท่าเทียบเรือแล้วก็มีทั้งคนรอจะขึ้นเรือเดินทางเข้าฝั่ง และก็มีทั้งคนลงจากเรือ เพื่อจะเข้าพักในโรงแรมรีสอร์ทต่างๆ ที่เกาะ Lipe ตามภาพนี้เลยครับ อันนี้ก็เป็นถนนคนเดิน จะเห็นป้ายอยู่นะครับ เริ่มตั้งแต่หาดฝั่งพัทยานะครับ แล้วก็ไปในตามกลางเมืองของ Lipe จนไปพบตรงกลางๆก็จะมีกิโลศูนย์ Lipe อยู่นะครับสำหรับความวุ่นวายก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ยังไม่วุ่นวายเท่าใดนัก มันเพิ่งเป็นการเริ่มต้น high season นะครับเท่านั้นเองนะฮะ
I remember your call from last time. I'm sick, motherfucker.
ถามว่านักท่องเที่ยวเขามาเที่ยวอะไรกันนะครับกิโลศูนย์เท่าที่ผมเห็นสังเกต Lipe เขาก็มาดื่มด่ำกับบรรยากาศยังดั้งเดิมอยู่ ธรรมชาติยังเต็มนะครับ ยังเหลือเรียกว่ายังเหลือความเป็นธรรมชาติให้เห็นนะฮะจะไม่มีอะไรที่แบบโอ้มีรถแท็กซี่อย่างหรูนะฮะถนนอย่างดีนะครับ โรงแรมแบบหลายๆชั้น เป็นตึกอาคาร ยังไม่ค่อยมีนะครับ ยังเป็นแบบดั้งเดิมดั้งเดิมอยู่ ตามภาพเลยนะครับเป็นประมาณนี้ฝรั่งก็มาดื่มมาทานมากิน นอนริมทะเลนะครับเปลือกทรายต่างๆ แล้วก็ไปอาบน้ำแล้วก็ฟังเพลงอยู่ประมาณนี้ครับ บรรยากาศ ตั้งแต่พระอาทิตย์ลับขอบฟ้า หรือว่ายามค่ำคืน ก็จะมี นั่งดิ้งนั่งดื่มนั่งทาน ริมหาดบ้าง อยู่ใน ร้านอาหารที่มีอยู่เกลื่อน บนเกาะ Lipe ก็จะโดยประมาณนี้ครับ ไฟแสงสีก็พอมีให้เห็นนะฮะ
I tried to make
ขากลับนักท่องเที่ยวเดินทาง ขึ้นฝั่งครับที่ ปากบาราครับ การประมงชุมชนก็ยังพอมีให้เห็นนะครับ อันปลาทะเลสดๆก็ยังพอได้อยู่ในเกาะ Lipe นะครับ การหาปลา ริมฝั่งจริงๆแบบนี้หาดูยากแล้วนะครับ ปลาตัวเล็กตัวน้อยนะฮะ สำหรับทริปนี้ก็คงเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ส่วนคลิปอื่นๆในมาคราวนี้ก็จะเป็นเรื่องการ ทำคลิปเกี่ยวกับการ เปลี่ยนสารกรองน้ำเป็นหลักนะครับ